นิยายเรื่อง ฉันคอยเธอ I Promise I Will Come Back เขียนโดย กาย สุวรรณโรจน์แอน Lita P ตอนที่ 6 มากขึ้น อะไรที่มากขึ้นไม่ได้แปลว่ามันจะดีเสมอไปหรอกนะ บางทีบางครั้งก็อาจจะดีอยู่แค่ฝ่ายใดฝ่ายเดียวเท่านั้น ในขณะที่อีกฝ่ายกลับยิ่งรู้สึกลดน้อยถอยต่ำลงไป ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นแล้วล่ะก็ คงไว้ที่ความพอดีไม่ดีกว่าเหรอ โตนแตรที่ยืนจังก้าอยู่ตรงประตูทางเข้าคุ้มเจ้าหลวง ล้วงมือข้างหนึ่งหยิบเอากระดาษโน้ตมาถือเอาไว้ อีกมือเท้าสะเอวเป็นท่าทางที่บอกว่าตนเองพร้อมลุยมาก แต่ในใจของเขากำลังคิดสวนทางกับการกระทำไปมาก เชี่ยจะรอดไหมเนี่ยพูดผิดไปเขาจะขำไหมวะ แต่ถึงอย่างนั้นในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วลูกแม่จำเนียนก็ไม่คิดจะถอยให้อับอายไปถึงวงตระกูลแน่ คนทำใจดีสู้เสือ ยกยิ้มการค้ากว้างก่อนจะประกาศเสียงดังฟังชัดด้วยน้ำเสียงสดใสจนเกินจริงออกมาว่า Welcome to แพร่ ยินดีต้อนรับสู่เมืองแพร่ พร้อมใส่จริตแบบเต็มที่ให้ดูเหมือนไกด์มืออาชีพเขาเน้นคำว่าแพร่ยืดยาวเหมือนกำลังพยายามโชว์ skill ภาษาอังกฤษขั้นเทพแต่พอเหลือบมองวิกเตอร์ที่ยืนถือกล้องมองมาด้วยสีหน้ากึ่งยิ้มกึ่งขำ ใจเขาก็อดเต้นแรงไม่ได้ ให้ตายเถอะยิ้มอีกแล้วอ่ะไอ้บ้าเอ้ย วิกเตอร์แสดงสีหน้าตื่นเต้น ดวงตาสีฟ้าเข้มของเขากวาดมองไปรอบๆสถานที่ตรงหน้าอย่างพิจารณาเขาทำทีเหมือนเพิ่งเห็นคุ้มเจ้าหลวงครั้งแรกทั้งที่จริงๆแล้วเขาเพิ่งเดินออกมาจากประตูด้านในเมื่อไม่กี่นาทีก่อน ว้าว it's beautiful โอ้โหที่นี่สวยมาก วิกเตอร์เอ่ยชมด้วยน้ำเสียงจริงจังราวกับต้องการให้กำลังใจไกด์หนุ่มพื้นเมืองที่ดูจะทุ่มเทเต็มที่กับหน้าที่ตนเอง ใช่แล้ว beautiful place ใช่แล้วที่นี่สวยจริงๆ โตนแต่รีบเสริมสีหน้าเปื้อนรอยยิ้มอย่างภูมิใจแต่ไม่นานเขาก็ชะงักไปเล็กน้อยเมื่อพยายามจะเริ่มเล่าประวัติศาสตร์ของสถานที่ ตายเหรอวะจะพูดเป็นภาษาอังกฤษยังไงดีนะ ที่นี่คือคุ้มเจ้าหลวงKings lived here a long time ago ที่นี่คือคุ้มเจ้าหลวง ที่อยู่ของพระมหากษัตริย์ นานมาแล้ว King พระมหากษัตริย์เหรอ วิกเตอร์เลิกคิ้วถามอย่างสงสัย Yes คล้ายๆ King but called เจ้าหลวง He very important person of แพร่ ใช่ คล้ายๆพระมหากษัตริย์ แต่เรียกว่าเจ้าหลวง เขาเป็นบุคคลสำคัญมากของจังหวัดแพร่ โตนแตรตอบกลับด้วยความลนลาน มือรีบเปิดโพยกระดาษหาข้อมูลเพิ่มเติมไปด้วย พูดอะไรของแกวะโตนแต่ เขาเข้าใจไหมว่านั่น เจ้าหลวง King วิกเตอร์พูดทวนอีกครั้ง ใบหน้าดูเหมือนยังไม่เข้าใจนัก โอเค wait let me try in Thai โอเค รอแป๊บ เดี๋ยวลองพูดเป็นภาษาไทย โตนแตรพูดอย่างเร่งรีบ ใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมกับสถานการณ์ตรงหน้า Yes โอเค วิกเตอร์พยักหน้ารับอย่างเข้าใจ คุ้มเจ้าหลวงเนี่ย เป็นบ้านของคนที่ปกครองเมืองแพร่เมื่อก่อน เป็นคนที่สำคัญมากครับ โตนแตรอธิบายด้วยภาษาไทยแบบเต็มประโยค สีหน้าดูโล่งใจขึ้น วิกเตอร์หัวเราะเบาๆ พร้อมพยักหน้าอีกครั้ง <laughs> I understand a little. Good job. ผมเข้าใจนิดหน่อย เก่งมาก โตนแตรยิ้มกว้างจนเห็นฟันครบทุกซี่ เป็นรอยยิ้มที่ปนไปด้วยความภาคภูมิใจแบบเด็กๆ เวลาได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ เหงื่อซึมตรงขมับที่เคยรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนจะหายวับไปในพริบตา เฮ้ยโล่งอกไปที เขาเอามือปาดลมสมมุติบนใบหน้า ก่อนจะหัวเราะแห้งๆ เมื่อรู้ตัวว่าวิกเตอร์จ้องมองอยู่ คุณตลกดี วิกเตอร์พูดขึ้น พร้อมยิ้มบางในแบบของเขา ผมชอบสไตล์ของไกด์คุณ ขอบคุณครับ เขาพูดตรงๆง่ายๆ แต่กลับทำให้ใจของตวนแตรกระตุก เขารู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงขึ้นมาในช่วงขณะนั้นทันที แม้ปากจะตอบรับคำขอบคุณ แต่ก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าอีกฝ่ายชมกันจริงๆอยู่ดี เขาชมเราจริงๆเปล่าวะ หรือแค่พูดปลอบใจ แต่ยิ้มแบบนั้นคงหมายถึงชอบจริงๆละมั้ง โตนแตรยืนนิ่งตบตีกับความคิดตัวเองไปครู่หนึ่ง สายตาเขาหลบไปทางอื่น เพราะรู้สึกถึงความเขินอายที่แทรกเข้ามาอย่างไม่สามารถอธิบายได้ เราเขินอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เอ้ย เขาคิดในใจ ก่อนรีบหันไปขยับแขนขายืดเส้นยืดสายในเวลาที่ไม่จำเป็น อย่างตั้งใจทำเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกเขินของตนเอง ปะไปกันต่อเถอะ ยังมีอีกหลายที่ที่คุณต้องไปเห็น เขาพูดออกไปด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้นเหมือนเดิม แม้ว่าหัวใจจะยังเต้นแรงจนกลัวว่ามันจะหลุดออกมาจากผิวหนัง วิกเตอร์หัวเราะเบาๆให้กับท่าทางแปลกประหลาดของไกด์มือใหม่ แล้วก้าวเดินตามไป เขามองแผ่นหลังของคนที่เดินนำอยู่ด้านหน้าท่าทางกระตือรือร้นที่พยายามอย่างมากเพื่อทำให้ทริปนี้สนุกที่สุด ทำให้ในใจของเขาเกิดความรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาอย่างประหลาด ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ส่วนคนด้านหน้าที่กำลังเดินนำอยู่ก็พยายามคิดอย่างตั้งอกตั้งใจว่าจะพาวิกเตอร์ไปที่ไหนต่อดี ถ้าเดินอ้อมไปมุมโค้งตรงนั้นวิวจะดีไหมวะหรือพาไปถ่ายรูปมุมที่ต้นไม้บังแดดก่อนดีอะแต่ในขณะที่คิดโตนแตรก็เผยอมยิ้มให้กับตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ ที่เขาหัวเราะเมื่อกี้ก็แปลว่าเราพอจะทำให้สนุกได้เคเลย และในความฟุ้งซ่านของความคิดที่วนไปวนมาโตนแตรก็ไม่ทันระวังจนเกิดสะดุดเท้าตัวเองจนหน้าแทบทิ่มให้ได้ตกใจตื่นเต้นจนต้องหันไปยิ้มแย่ให้กับคนที่เดินตามอยู่ด้านหลัง Be careful นะ ระวังด้วยนะครับ เขาบอกวิกเตอร์เพื่อแก้เก้อในใจหัวร้องกลด่าตัวเองเสียงดัง โอ้ยโตนแตร คนที่ต้องระวังคือแกจ้า ระวังหน่อยสิเว้ยจะสะดุดพื้นล้มกลางคุ้มเจ้าหลวงจะแหกยิ่งกว่าหน้า เขาคิดบ่นตัวเองที่มีหน้าหันไปเตือนคนอื่นทั้งที่ตัวเองโคตรจะปั้มปั้มเป๋อเป๋อกว่าใครเพื่อนเลย แพะ และในจังหวะนั้นเองเหมือนวันนี้โตนแตรจะก้าวเท้าออกจากบ้านผิดข้างเพราะดันเหยียบลงบนอะไรบางอย่างเป็นสิ่งที่นุ่มนิ่มเนื้อสัมผัสแย่ๆพิลึกพิลั่นทำเอาสมองตื่นตัวกว่าเดิมขึ้นในทันที เดี๋ยวนะนี่มัน โตนแตรหยุดชะงักเท้าขนอ่อนทั้งตัวลุกตั้งชันยันปลายเส้นผมบนหัวเมื่อสิ่งที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าเริ่มส่งกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ลอยขึ้นมาเตะจมูกเต็มๆ กลิ่นหมาดำหอมปอดโยกไปเลยไอ้สัตว์ เขาก้มมองด้วยความรู้สึกหนาวสะท้านไปทั่วร่างกายก่อนจะอุทานออกมาเสียงดังอย่างลืมตัวว่ามีใครอีกคนอยู่ด้วย เช็ดแม่ม What happened? เกิดอะไรขึ้นครับ วิกเตอร์ร้องถามด้วยสีหน้าตกใจ Stop Victor Stop Wait Stop อย่าเดินมา หยุดวิกเตอร์หยุดเดี๋ยวก่อนหยุดอย่าเดินมา โตนแตรตะโกนสั่งเสียงลั่นเพื่อไม่ให้คนที่ตกใจเสียงโวยวายของเขาเดินเข้ามาหากัน What? อะไรเหรอ ซึ่งวิกเตอร์เองก็ทำตามที่บอกดวงตาคู่เรียวจับจ้องแผ่นหลังโตนแตรด้วยความสงสัย คิ้วขมวดเล็กน้อยเมื่อเห็นท่าทางประหลาดกว่าเดิมของโตนแตร เป็นอะไรครับ <laughs> โตนแตรยิ้มแห้งก็จะหงายฝ่าเท้าให้ดู ขี้หมา ด็อก อุนจิ เขาพึมพำอย่างหมดอารมณ์ลมหายใจของเขาก็เหมือนจะหมดลงไปพร้อมๆกันด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าหายไปเหลือไว้แต่รอยย่นของหัวคิ้ว สวยชิบหาย อิววิกเตอร์ผงะเล็กน้อยเมื่อเห็นคราบสีน้ำตาลปนเหลืองติดอยู่ที่รองเท้าโตนแตรนิ้วเรียวยกขึ้นมาบีบจมูกตนเองอย่างอัตโนมัติก็จะเม้มปากกลั้นขำเพราะกลัวจะทำให้อีกคนเสียหน้า โตนแตรหอนหายใจยาวๆในใจก่นด่าหมาตัวร้ายที่อึไม่เป็นที่เป็นทางเขากระโดดกระต่ายขาเดียวไปที่ข้างหน้าทางเดินซึ่งมีดินและหญ้าปากพึมพำเสียงเบาอย่างคนหัวเสีย เริ่มทริปก็สวยเลยกู ความรู้สึกหดหู่และหงุดหงิดปะทุในใจแต่ก็ไม่ได้มากมายจนทำให้หมดกำลังใจทำงานต่อ โตนแตรรีบจัดการกับรองเท้าของตัวเองจนสะอาดเอี่ยมอ่องด้วยน้ำเปล่าข้างกำแพงตึก หลังเสร็จภารกิจทั้งสองก็เดินออกมาจากลานกว้างมาด้วยกัน โตนแตรยังคงเดินนำหน้าโดยมีวิกเตอร์ก้าวตามมาช้าๆใบหน้าของวิกเตอร์ผ่อนคลายขณะมองแผ่นหลังของโตนแตรที่เดินอย่างกระตือรือร้นไปยังจุดหมายต่อไป ไม่นานทั้งคู่ก็มาถึงม้านั่งไม้ตัวยาวใต้พุ่มไม้ใหญ่ที่ทอดร่มเงาให้ความรู้สึกเย็นสบายแม้ว่าจะเป็นกลางวัน แต่ลมเย็นที่พัดผ่านจากต้นไม้ก็ช่วยทำให้บรรยากาศสดชื่นขึ้นมาก โตนแตรวางรองเท้าชุ่มน้ำของตัวเองพิงกับขาเก้าอี้ก่อนทรุดตัวลงนั่งพิงพนักอย่างหมดแรง ร่างกายรู้สึกเหนื่อยล้าจากการเดินทางแต่ใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย ข้างกันวิกเตอร์ก็ทิ้งตัวลงนั่งพลางปิดจมูกเมื่อกลิ่นไม่พึงประสงค์จากรองเท้าที่เปียกน้ำยังคงเหลืออยู่ท่าทางของวิกเตอร์ทำให้โตนแตรต้องรีบพูดกลบเกลื่อนความอับอาย Smell so bad กลิ่นเหม็นมาก โตนแตรแทรกอดครวญพร้อมทำจมูกย่นพลางพยายามหาทางกลบความรู้สึกอายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้วิกเตอร์หัวเราะเบาๆกับท่าทางของอีกคน What? อะไร Nothing I mean it smells so bad right? ไม่มีอะไรหมายถึงมันมีกลิ่นเหม็นใช่ไหม โตนแตรตอบพร้อมส่งยิ้มแห้งๆที่แสดงออกถึงความพยายามไม่ให้บรรยากาศกลายเป็นอึดอัด วิกเตอร์พยักหน้าเขาก้มมองรองเท้าที่โตนแตรวางทิ้งไว้ กลิ่นไม่ดี ว้าว you can speak Thai a lot นะ ว้าวคุณพูดภาษาไทยได้เยอะเลยนะ โตนแตรหันควับมองหน้าคนที่นั่งข้างกัน รู้สึกแปลกใจที่วิกเตอร์สามารถพูดภาษาไทยได้คล่องแคล่วมากกว่าที่คิดเอาไว้ ตอนแรกคิดว่าอีกคนจะพูดไทยไม่ได้เลยด้วยซ้ำ นิดหน่อยได้ครับ วิกเตอร์ถ่อมตัว เขาตอบด้วยสำเนียงไทยที่ยังฟังกระท่อนกระแท่น แต่ก็ดูมีความพยายามอย่างมาก ผมชอบประเทศไทย เก่งจัง โตนแตรยิ้มกว้าง พร้อมปรบมือให้กับความพยายามของหนุ่มต่างชาติ ขอบคุณครับ โตนตะ วิกเตอร์ยกมือขึ้นไหว้ พยายามจะเอ่ยชื่อของโตนแตร แต่ก็พูดไม่ถูก อ๋อ มี name โตนแตร โตนแตรจึงช่วยต่อคำเรียกชื่อตนเองทันที เพราะชื่อเขาขนาดคนไทยหลายคนยังเรียกไม่ถูกเลย พลางขยับเท้าเปล่าบนพื้นดิน เพื่อไล่ความเปียกที่เกาะติดอยู่ วิกเตอร์มองตามรูปปากที่เจ้าของชื่อบอก เขาเอียงศีรษะเล็กน้อยอย่างครุ่นคิด ก่อนจะเปล่งเสียงออกมา โตนแตด เอ้ย ไม่ใช่ ทำเอาเจ้าของชื่อสะดุ้งโหยง เบิกตาโตกว้าง มือสองข้างยกขึ้นมาโบกปฏิเสธพัลวัน No, no, not that. That's a bad word. ไม่ไม่ไม่ใช่แตดนั่นเป็นคำไม่ดี เขาโบกมือเพราะทำหน้าตาตกใจ แล้วรีบอธิบายให้วิกเตอร์เข้าใจ That means มันเป็นคำไม่ดี โตนแตรพูดด้วยท่าทางพยายามอธิบายอย่างจริงจัง แต่ก็อดขำในความพยายามของตัวเองไม่ได้ โอ้ยกูจะบ้าตายละไอ้ผีบ้ามาก วิกเตอร์หน้าเหวอไม่ได้รู้ว่าคำที่ตนเองพูดเป็นคำไม่สุภาพ เขายกมือไหว้ขอโทษเจ้าของชื่อที่ยังมีสีหน้าตกใจหลงเหลืออยู่ โอ้ sorry โอ้ขอโทษครับ ไม่เป็นไร <laughs> โตนแตรหัวเราะเบาๆ เพื่อแก้สถานการณ์ไม่ให้คนตรงหน้ารู้สึกผิดไปมากกว่านี้ เขาขมวดคิ้วครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนพูดขึ้น งั้นเรียกผมว่า TK ก็ได้ It's my international name from Tinakon my real names. ไม่เป็นไร งั้นเรียกผมว่า TK ก็ได้ มันคือชื่อสากลจากทินกร ชื่อจริงของผมเอง TK วิกเตอร์ลองเรียกชื่อนั้น Sound cool. TK ดูเท่ดีนะ เขายิ้มพร้อมให้ความสนใจที่ชื่อนี้ Thanks ขอบคุณครับ โตนแตรยิ้มรับด้วยความรู้สึกดีที่ได้รับการยอมรับจากวิกเตอร์ แล้ว you ล่ะ มี real name ไหม แล้วคุณล่ะ มีชื่อจริงไหม Victor is my real name. Victor ชื่อจริงของผมเอง เขาตอบเรียบง่าย โตนแตรยื่นมือออกไป ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะวิกเตอร์ วิกเตอร์หัวเราะเบาๆก่อนยื่นมือมาจับตอบ ยินดีเช่นกันทีเค ทั้งสองจับมือกันอยู่ที่ลานกว้างต้นไม้ใหญ่ ฉากหลังคืออาคารคุ้มเจ้าหลวงที่ตั้งตระหง่านอย่างงดงาม เป็นสัญลักษณ์แห่งอดีตอันทรงคุณค่าของเมืองแพร่ ซึ่งส่งผลมาถึงปัจจุบันที่เรียบง่าย และยังคงความประณีตงดงามไว้ได้อย่างยั่งยืน ความรู้สึกอบอุ่นและไมตรีระหว่างกันแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจของพวกเขาทำให้การพบกันในครั้งนี้กลายเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำจนตนแตรลืมไปเลยว่าวันนี้ตนเองได้นัดกับใครอีกคนเอาไว้ก่อนแล้วเช่นเดียวกับใครคนนั้นที่ยังคงชะเง้อคอรอคอยคนที่บอกว่าจะไปเที่ยวน้ำตกด้วยกัน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และก็อย่าลืมกด Super Thanks ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้ ให้เสียงภาคโดยน้องไก่